สวัสดีครับ วันนี้นะครับทีมงานของเรานะครับ Encom นะครับ พามาดู Switch POE นะครับ ตัวนี้นะครับคืออะไรนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ปัจจุบันนะครับ หลายคนคงได้ยินคุ้นหูนะครับ แล้วก็ ใช้งานกันอยู่ทั่วไปนะครับ ก็คือ IoT นะครับIoT เนี่ยครับ คือย่อมาจาก Internet of Things แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ รอบตัวเรานะครับ เป็นอินเทอร์เน็ตหมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถ manage แล้วก็ดู control ทุกอย่างนะครับ ผ่านโทรศัพท์เพียงแค่เครื่องเดียวนะครับ ไอตัว Internet of Things เนี่ยนะครับ มันมีนะครับรากฐานนะครับที่สำคัญนะครับ ก็คือระบบพวกนี้นะครับ หนึ่งเลยคือสาย LAN นะครับหลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้วว่าที่บ้านเนี่ยต้องมีเดินสาย LAN นะครับกล้องวงจรปิดนะครับ หรือว่าจะเป็นWi-Fi นะครับ Access Point ต่างๆนะครับ เริ่มมาจากรากฐานก็คือพวกนี้หมดเลยนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ชื่อว่า POE นะครับ ย่อมาจาก Power over Ethernet นะครับผม หลายคนยังไม่รู้จักว่า เอ้ย ทำไมบ้านผมเรียก Switching Hub หรือบางแหล่งเรียก Hub Switch นะครับ ก็คืออันเดียวกันนะครับ แต่จะถูกเรียกชื่อในอีกหลาย ๆ ชื่อนะครับ มันก็คือตัวนี้นะครับเรียกว่า POE นะครับที่เป็นมาตรฐานสากลเนาะ วันนี้นะครับพามาดูของ D-Link นะครับผม คือมันมีหลายแบรนด์ต่างๆมากมายนะครับ แต่วันนี้ผมหยิบมาดูก็คือไอ้ตัวเนี้ยนะครับเราใช้งานอยู่แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็มีบริการหลังการขายที่ดีจาก D-Link นะครับ ก็เลย เหมาะสำหรับนะครับ IT มือใหม่หรือว่าแอดมินทีมจัดซื้อนะครับที่ต้องการข้อมูลสเปคแน่นๆนะครับ เพื่อป้องกันการเลือกผิดพลาดนะครับ ก็ สนใจก็ติดต่อ D-Link ได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ อันนี้เราใช้อยู่จริงๆนะครับผม เรามาพูดกันถึง POE นะครับ ว่ากันต่อก็คือ Switch POE เนี่ย นะครับ การทำงานหลักๆก็คือเนี่ยครับ ทำงานร่วมกับสาย LAN นะครับ ปัจจุบันนะครับมีดีไซน์หลายแบบมากมายนะครับ เป็นตัวโค้ง เว้าอย่างนี้ก็มีนะฮะหรือว่าจะเป็นตัวสี่เหลี่ยมแบบดั้งเดิมอย่างนี้ก็มีนะครับ ใช้งานร่วมกับสาย LAN นะฮะเนี่ยมีรูให้อยู่นะครับ ก็ ใช้สาย LAN นะครับ เสียบเข้าไป เอาตัวนี้ใหญ่ๆนี่เป็น Cat 6นะฮะ เนี่ยเสียบสาย LAN เข้าไปนะครับแล้วก็ เสียบปลั๊กตรงนี้นะฮะ ปั๊บแค่นี้นะครับก็ใช้งานได้นะครับ ได้แล้วนะฮะง่ายๆปัจจุบันนะครับมีการ develop นะครับหรือว่าพัฒนามาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง Switch POE ตัวนี้นะครับสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าผ่านสาย LAN แบบนี้ได้นะฮะ หลายคนยังไม่รู้นะครับ ก็ในอนาคตนะครับ จะไม่ต้อง ใช้ไฟเลี้ยงแบบนี้แล้วนะฮะก็คือต่อมาจากอุปกรณ์นะครับ ของเรานะครับแล้วก็ อันนี้นะครับก็ไปต่อกับอุปกรณ์กล้องวงจรปิดหรือว่า Access Point ได้เลยนะครับ มันจะส่งไฟนะครับไฟเลี้ยงเนี่ยที่เป็น DC หรือว่าไฟแรงดันต่ำนะครับตัวนี้จะไม่ได้เป็นอันตราย นะครับจะ ไม่อันตรายเท่ากับไฟ AC ที่ออกมาจากปลั๊กของเรานะครับผม ตัวนี้นะครับสาย LAN เนี่ย เส้นหนึ่งเนี่ยมันจะเดินได้อยู่ประมาณ 80 ถึง 100 เมตรนะครับ max เลยก็คือ 100 เมตรเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรา ข้อดีนะครับมาพูดถึงข้อดีเนี่ยก็คือสวิตช์ของ PoE เนี่ยนะครับข้อดีของมันเลยก็คือประหยัดค่าเดินสายนะครับสมมุติว่านะฮะ ไอตัวเนี้ยนะครับคือเราต่ออินเทอร์เน็ตจากเซิร์ฟเวอร์เราอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ชั้น1นะครับพอดีว่าเราทำงานอยู่ชั้น8นะฮะ เราจะ ใช้ตัวนี้นะฮะ เสียบมาจากเซิร์ฟเวอร์ปั๊บเข้าไป แล้วก็มาเสียบตัวนี้อยู่ ชั้น3นะฮะ ไอเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเดินมาเสียบชั้น3ไม่ใช่ชั้น8เนาะเมื่อกี้ขออภัยนะฮะขึ้นมาเสียบชั้น8ปั๊บเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยชั้น8เนี่ย ฮะ มีรูสำรองอยู่ก็คือตัวเนี้ยก็เหมือนเราต่อกับเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับส่วนตัวเนี้ยนะฮะคนที่อยู่ชั้น8เนี่ยใครอยากจะเชื่อมต่อนะฮะก็มาเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องเดินไปขึ้นไป8เส้นนะฮะเดินขึ้นไปเส้นเดียวนะครับแล้วก็ขยายไปได้อีก 7-8 เครื่องนะครับผมอันนี้คือข้อดีหลักๆเลยของ Hub Switch นะครับผม ส่วนการติดตั้งนะฮะ เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือการติดตั้งตัวนี้นะฮะไม่ต้องมีความรู้ก็ติดได้นะฮะอันนี้ผม แนะนำว่า หาเทปมาแปะนะครับ เพื่อป้องกันการ ดึงไปมาหล่นนะฮะแปะไว้นะครับแปะไว้ใต้โต๊ะตรงนี้ ก็ได้นะฮะแปะไว้ข้างหลัง ก็ได้นะฮะ ใช้งานง่ายคือผมยังไม่เคยเห็นใครถูกไฟดูดเพราะว่า Switch POE นะฮะ ต้องบอกงี้เลยนะครับผม แล้วก็การ maintenance นะฮะดูแลซ่อมแซมนะครับก็ง่ายนะครับคือปัดฝุ่นนะฮะไม่ต้องไป ทำอะไรมากกว่านั้นนะครับปัดฝุ่นเช็ดนะครับ ถ้าในกรณีที่เสียพังนะครับไม่ต้องไปซ่อมนะฮะโทรหา D-Link ได้เลยนะครับผมเขามีทีม service คอยให้คำปรึกษาอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ มาบอกถึงประเภทนะครับไอตัวที่เอามาให้ดูเนี่ยก็คือเป็นแบบ ใช้ใน ออฟฟิศทั่วไปนะครับแต่มีอีกแบบนะครับที่ใช้แบบ Industrial โดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย EP หน้าๆเนี่ยผมจะมาพูดถึง การเลือก Hub Switch นะครับว่าออฟฟิศสำนักงาน กี่ user นะครับใช้ Hub Switch เนี่ยขนาดเท่าไหร่นะครับผมอย่าลืมติดตามชมใน EP หน้าๆนะฮะ โอเควันนี้ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณมากครับ